สวัสดีค่ะทุกคนแพทเองนะคะ ช่อง Patty Supatcha ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนจะมาแนะนำ ibispaint นะคะ ที่ไม่ได้มีแค่การวาดรูปนะคะ จะมีเครื่องมือหนึ่งที่ชื่อว่าฟิลเตอร์นะคะ ทุกคนสามารถแต่งภาพได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนแพทจะขอแนะนำไอเทมดีๆนะคะสำหรับวันนี้จะเป็น Double A Care Gift Bag นั่นเองค่ะสำหรับคนที่ชอบทำงานนอกบ้านนะคะ หรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ทุกคนข้างในนะคะก็จะมีสเปรย์แอลกอฮอล์แบบการ์ดนะคะ เป็นกลิ่น Blue Sea ขนาด ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ เป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องล้างออก ปลอดภัยสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ นอกจากนี้ก็จะมีแบบขวดด้วยค่ะ จะเป็นขนาด หกสิบมิลลิลิตร นะคะทุกคน ลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ พกพาสะดวกใช้ได้ทุกที่นะคะ ผ่านการทดสอบการแพ้และการระคายเคืองผิวเรียบร้อยแล้ว ในนี้นะคะเขายังให้หน้ากากอนามัยทางการแพทย์มาด้วยนะคะทุกคน ผ่านการทดสอบการแพ้และระคายเคืองผิวมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นสิวนะคะ หรือว่าแพ้จากแมสนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะหมดปัญหาไปได้เลยนะคะ ทุกคนจะเป็นชั้นกรองสามชั้นนะคะ ระบายอากาศได้ดีมากๆ กระบวนการผลิตนะคะ ต่อเนื่องในห้องคลีนรูมนะคะ ทุกคนใส่ก็จะไม่เป็นรอยนะคะ กรองเชื้อไวรัสแบคทีเรียกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กได้หมดเลยนะคะ ทุกคนใส่คล้องหูก็ไม่ปวดด้วยนะคะ แนะนำมากๆ และไอเทมสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นทิชชู่เปียกที่เราเรียกกันนะคะ ทุกคนความพิเศษก็คือใช้เยื่อธรรมชาติย่อยสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่านการทดสอบการระคายเคืองผิวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือดีมากๆกลิ่นหอมมากเลย และสำหรับใครที่อยากจะได้เซ็ต gift bag แบบแพทนะคะ เดี๋ยวแพทจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ทุกคนสามารถไปหาซื้อกันได้เลยสำหรับภาพที่เอามาแต่งในวันนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนสีให้เป็นแบบนี้เลย ก็จะสดใสขึ้นนิดนึงนะคะ ทุกคนมีวิธีการยังไงไปเริ่มกันเลยค่ะสำหรับวิธีการนำเข้ารูปภาพที่เราจะมาปรับสีนะคะ ทุกคนวิธีการมันก็จะคล้ายๆกับที่เราตั้งค่ากระดาษนิดนึงนะคะ เพียงแค่เรานะคะ กดเครื่องหมายบวกตรง แล้วก็นำเข้ารูปภาพด้านบนเลยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ ทุกคนให้เรากดยกเลิกนะคะ ไม่แยกลายเส้นนะคะ นี่เราก็จะได้ภาพของเราออกมาแล้วนะคะ ทุกคนแพทแนะนำว่าให้ทำการนำเข้ารูปภาพมานะคะ ไม่แนะนำให้ทำการตั้งค่ากระดาษนะคะ แล้วนำเข้ามานะ ภาพเราอาจจะไม่ชัดเท่าไฟล์ต้นฉบับนะคะ ทุกคน เราได้รูปภาพแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็มาเลือกที่ฟิลเตอร์ค่ะ มาเลือกที่ปรับสีอันแรกเลย เราสามารถตั้งค่าความสว่างและคอนทราสต์ได้นะคะ อันนี้มันจะตั้งอัตโนมัติให้เราเนาะ ให้เราลองเซตมาที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ ทุกคน แล้วแต่ว่าทุกคนอยากจะตั้งแบบไหนนะ เราสามารถเพิ่มความสว่างแบบนี้ได้ด้วยนะคะ คอนทราสต์มันก็จะแบบแบบนี้นะคะ ทุกคน มันก็จะแบบเพิ่มความเข้มหรือว่าลดความเข้มนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะ หรือว่าต้องการโทนสีและความอิ่มตัวนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นการปรับโทนสีนะคะ ทุกคนต้องการให้สดใสอิ่มตัวมากอิ่มตัวน้อยนะคะ หรือว่าอยากจะเพิ่มความสว่างก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้ค่ะ ลองเล่นให้ดูนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นความอิ่มตัวนะคะ ประสิทธิภาพนะคะ ทุกคนมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าแอปแต่งรูปโดยตรงนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็พอช่วยได้นะสำหรับคนที่เป็นแม่ค้านะคะ หรือว่าอยากจะเอาเข้ามาแต่งรูปใน ibispaint นะคะ แล้วก็มาตกแต่งต่อนะคะ ทุกคน นี่มาวาดรูปต่ออะไรเงี้ย ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะคะ หรือว่านะคะ จะมีสมดุลสีเป็นตัวนี้ อันนี้ก็สามารถเลือกสมดุลสีได้นะคะ อยากจะให้ดึงไปโทนฟ้า อยากจะดึงไปโทนเขียว หรือว่าอยากจะดึงไปโทนน้ำเงิน หรือว่าโทนเหลืองแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะมีการใช้สีโทนเดียวอะไรแบบเนี้ยก็มีเหมือนกัน ก็สามารถเลือกสีได้ อยากจะใช้สีแบบไหน มันเหมือนเป็นแผ่นฟิล์มบางๆนะคะ ทุกคน ก็เป็นการแบบเลือกได้ว่าเราอยากจะใช้โทนสีอะไรนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโทนสีเทาด้วย ทุกคนก็สามารถมาปรับความสว่าง ความคอนทราสต์ได้ด้วยนะคะ หรือว่าทุกคนอยากจะปรับความคมชัดของโทนสีก็สามารถทำได้เหมือนกันนี่ อันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะคะทุกคน แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยแพทคิดว่าทุกคนน่าจะได้ใช้เกี่ยวกับความสว่างและคอนทราสต์นะคะ กับโทนสีและความอิ่มตัวอันนี้จะได้ใช้มากที่สุดนะคะทุกคน เดี๋ยวแพทจะลองปรับให้ภาพมันสว่างขึ้นนะคะ ทุกคนเป็นตัวอย่างนะ อันนี้แพทก็จะปรับให้มันสว่างขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็คอนทราสต์ คอนทราสต์เพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ ทุกคนภาพแล้วก็จะดูคมขึ้น ต่อมาก็จะเป็นเรื่องโทนสีและความอิ่มตัวนะคะ นี่ อันนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ใช้บ่อย ความสว่างเราพอแล้ว แล้วก็เซตเป็นศูนย์นะคะ ความอิ่มตัวแพทก็เอาขึ้นมานิดนึงนะคะ ประมาณสองละกัน อันนี้ก็จะเป็นโทนสีว่าเราจะชอบไปโทนไหนนะคะ อันนี้แพทยังไม่ใช้ละกันเป็นศูนย์ ต่อมานะคะ แพทก็จะมาเลือกตรงสมดุลสีนะคะ ทุกคน นี่ แล้วก็สามารถมาปรับได้ว่าอยากจะให้เป็นโทนอะไร ถ้ายังแบบงงๆ แล้วก็เซตเป็นศูนย์ให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาปรับ อันนี้แพทจะดึงไปโทนฟ้านิดนึงนะคะ ทุกคน ก็โทนเขียวนิดหน่อย อืม ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นโทนสีที่แพทลองแต่งเล่นๆดูนะคะ ทุกคน แล้วก็สามารถเซฟเป็น พี เอ็น จี ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่เราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนก็ลองไปเล่นกันดูได้นะคะ และสุดท้ายนี้ฝาก Double A ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย